ได้เวลา เอาดีเข้าตัว
คุณคิดว่าคุณได้อะไรจากการไหว้พระบ้างไหมครับ สวัสดีครับพบกับผมชัชวาลแสงปรีดีกรและรายการเอาดีเข้าตัวรายการที่จะคอยมาหมั่นเติมวิตามินดีดด้วยเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจ เพื่อเพิ่มพลังและภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราในทุกๆวัน จากคำถามที่ผมถามไปตอนต้นนะฮะต้องบอกก่อนว่าไม่ได้มีเจตนาจะมาลบหลู่ศาสนานะครับแต่ว่าแค่อยากจะชวนให้ทุกคนนะฮะที่ปกติเข้าวัดนะครับไม่ว่าจะไปฟังธรรมนะฮะหรือว่าแค่ไปกราบพระพุทธรูปหรือว่ากราบพระสงฆ์เฉยๆเนี่ยเคยตั้งคำถามไหมฮะว่าเวลาที่เราไหว้หรือว่าเรากราบพระพุทธรูปเนี่ยเราเคยสังเกตเห็นคำสอนนะฮะหรือว่าปริศนาธรรมอะไรบ้างจากพระพุทธรูปที่เรากราบไหว้อยู่ตรงหน้าบ้าง ถ้าเกิดใครเป็นเหมือนผมนะฮะที่ไม่เคยสังเกตมาก่อนเลยนะฮะวันนี้นะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังว่าพระพุทธรูปที่อยู่ตรงหน้าเรากำลังสอนอะไรเรากันบ้างถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วไปฟังพร้อมกันได้เลยครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะฮะผมอ่านมาจากหนังสือที่มีชื่อว่าขุนเขาเกาความคิดซึ่งเขียนโดยคุณขุนเขาสินทุเสนขเจนบุตรในบทที่ชื่อว่าธรรมะปริศนาจากพระพุทธรูปซึ่งในบทนี้นะฮะคุณขุนเขาเนี่ยเขาก็เล่าถึงสิ่งที่ผมเกริ่นไปตอนต้นนั่นแหละนะครับว่า ในเมื่อเวลาที่เราไปไหว้พระนะฮะหรือว่าเรากราบไหว้พระเนี่ยเรานะฮะถ้าเกิดว่าลองสังเกตพระที่อยู่ตรงหน้าเรานะครับ จะเห็นได้นะฮะว่ามันมีลักษณะที่เป็นสากลนะครับแล้วก็คล้ายๆกันทุกๆวัดนะฮะก็คือว่าลักษณะพระพักตร์นะฮะพระเศียรนะครับหรือว่าพระเกศนะฮะหรือว่าพระเนตรของพระพุทธรูปเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายกัน ซึ่งเขาบอกว่ามันมีลักษณะร่วมกันอยู่5ประการนะฮะแล้วก็สอนนะฮะแฝงไปด้วยคำสอนต่างๆเนี่ยที่เราสามารถเอามาปฏิบัติได้ ซึ่งลักษณะทั้ง5ประการนี้นะฮะประกอบไปด้วยอย่างแรกเลยนะฮะเขาบอกว่าพระพุทธรูปส่วนใหญ่นะครับมักจะมีพระเศียรที่แหลมนะฮะหรือว่ามี ลักษณะตรงหัวนะฮะที่แหลมเป็นจุกมวยขึ้นไปนะครับหรือว่าถ้าบางวัดนะฮะไม่ได้แหลมเปี้ยวนะฮะก็จะเป็นมวยกลมๆนะฮะแต่ว่าลักษณะแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเหมือนทรงสามเหลี่ยมพุ่งขึ้นไปนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าลักษณะพระเศียรแหลมแบบนี้นะฮะเนื่องจากว่าเขาอยากที่จะให้พระพุทธรูปเนี่ยได้แสดงปริศนาธรรมนะครับที่บ่งบอกว่าในการที่เราจะดำเนินชีวิตนะฮะในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เราควรจะมีสติปัญญานะฮะแล้วก็ใช้ความเฉียบแหลมของสติปัญญาเราเนี่ยแหละนะครับในการดำเนินชีวิตเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ใช้ชีวิตนะฮะแล้วก็รู้จักแก้ปัญหาต่างๆด้วยสติปัญญาโดยที่ไม่ใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหา นั่นเพราะว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะฮะไม่มีอะไรที่แก้ไม่ได้นะครับขอเพียงแค่เราค่อยๆคิดค่อยๆแก้แล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาไตร่ตรองให้รอบคอบเสียก่อนแล้วความผิดพลาดเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นน้อยนะฮะหรือว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆเราก็จะเรียนรู้จากมันได้อย่างรวดเร็ว อย่างที่2นะฮะลักษณะที่2ของพระพุทธรูปนะครับนั่นก็คือพระกันนะครับหรือว่าหูที่มีลักษณะยานนะฮะ พระกันยานเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเป็นปริศนาธรรมที่ให้เราเนี่ยรู้จักที่จะเป็นคนที่หูหนักนะครับคือมีความหนักแน่นมั่นคงทางจิตใจไม่เชื่ออะไรง่ายๆนะฮะได้ฟังอะไรมาก็ต้องคิดพิจารณาก่อนนะครับแล้วก็ไตร่ตรองด้วยสติปัญญาอันแยบคายนะฮะแล้วจึงเชื่อในหลักฐานหรือว่าข้อพิสูจน์ที่ตัวเองเนี่ยได้ทดสอบแล้ว นั่นก็คือเราเนี่ยต้องเชื่อมั่นในหลักเหตุและผลนะฮะเชื่อว่าบุคคลหว่านพืชเช่นใดย่อมได้ผลเช่นนั้นนะครับเราก็เชื่อว่าสุดท้ายคนคนเดียวเนี่ยที่จะสามารถทำให้เราสุขหรือทุกข์ได้อย่างแท้จริงก็คือตัวเราเอง เพราะฉะนั้นนะฮะในการใช้ชีวิตจงมีความสุขุมเยือกเย็นมีสติแล้วก็มีเหตุผลเข้าไว้อย่าปล่อยให้ใจเนี่ยไปยึดตามสิ่งที่ได้ยินหรือว่าเชื่อตามคนอื่นหรือว่าตัดสินใจอย่างหุนหันพลันแล่นจนเกินไป อย่าลืมที่จะพิสูจน์สิ่งต่างๆด้วยตัวเองก่อนที่จะเชื่อแล้วก็ฝึกฝนสิ่งเหล่านี้นะฮะเพื่อที่จะให้ตัวเราเป็นคนที่มีจิตใจหนักแน่นนะครับอย่างที่พระพุทธองค์ได้ทรงสอนไว้ อย่างที่3นะฮะเขาบอกว่า พระพุทธรูปนะฮะแทบจะทุกองค์เลยนะฮะมักจะมีพระเนตรหรือว่าดวงตาที่มองต่ำลงนะครับ ซึ่งสาเหตุที่พระเนตรของพระพุทธรูปเนี่ยมองลงมาที่พระวรกายหรือว่าร่างกายของพระองค์เองนะฮะโดยที่ไม่ได้มองดูหน้าต่างไม่ได้มองดูประตูนะฮะว่าจะมีใครเข้ามาทำบุญกราบไหว้บ้างนะครับอันเนี้ยก็เป็นปริศนาธรรมเหมือนกันนะฮะที่สอนให้เรามองตนเองแล้วก็พิจารณาตนเองก่อนเสมอก่อนที่เราเนี่ยจะไปคอยจับผิดผู้อื่นนะฮะเราต้องตักเตือนแก้ไขตนเองก่อนเพราะว่าตามปกติแล้วคนเราเนี่ยมักจะมองเห็นแต่ความผิดพลาดของผู้อื่นนะฮะแล้วก็ลืมมองข้อบกพร่องของตัวเองไปมัวแต่เอาเวลาไปนินทาว่าร้ายแล้วก็จ้องแต่จะคอยวิจารณ์หรือว่าเปลี่ยนแปลงคนรอบข้างซึ่งนั่นทำให้สูญเสียโอกาสในการปรับปรุงพัฒนาตัวเองซึ่งไม่มีใครนะฮะที่จะตักเตือนตัวเราเองไปได้ดีกว่าตัวของเราที่จะตักเตือนตน นอกจากนั้นนะฮะเขายังบอกอีกว่าการที่มองต่ำลงนะฮะนั่นก็คือการมองมายังจุดปัจจุบันนะฮะจุดที่เรายืนอยู่แทนที่จะมองขึ้นฟ้านะฮะมองถึงอนาคตมองถึงสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นหรือมัวหลงล่องลอยอยู่ในอดีตที่ผ่านพ้นไปแล้วแล้วก็ไม่มีวันหวนกลับมาการมองต่ำนะฮะยังหมายถึงการที่เพ่งที่ลมหายใจนะฮะซึ่งก็คือเรื่องของการเจริญสติเจริญสมาธินะฮะให้เรามีสติอยู่กับปัจจุบันนั่นเอง ลักษณะอย่างที่4นะฮะก็คือพระพักตร์หรือว่าหน้าที่สงบนิ่งนะฮะ เขาบอกว่าอันนี้ก็เป็นปริศนาธรรมที่ให้เรานะฮะลองนึกดูว่าไม่ว่าใครนะฮะจะด่าจะว่าจะวิจารณ์พระพุทธรูปรูปนั้นองค์นั้นอย่างไรนะฮะแต่ว่าพระพักตร์ของท่านนะฮะก็ยังคงสงบนิ่งไม่ว่าน้ำจะท่วมแผ่นดินจะไหวหรือใครจะเตะต่อยนินทาหรือทำร้ายพระพุทธรูปมากแค่ไหนนะฮะท่านก็นิ่งสงบรับแรงกระแทกกระทบต่างๆอย่างมั่นคงเบิกบานแล้วก็ไม่หวั่นไหวไปกับปัญหาทั้งเล็กแล้วก็ใหญ่ เหมือนกับในชีวิตของเรานะฮะจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าเราเนี่ยจะต้องยอมคนอื่นอยู่เสมอแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถฝึกรับแรงกระแทกกระทบทุกรูปแบบด้วยความสงบนิ่งได้นะฮะเราก็จะสามารถตอบโต้อย่างสร้างสรรค์แล้วก็ทรงพลังยิ่งกว่าเดิม สุดท้ายนะฮะลักษณะอย่างที่5นะครับนั่นก็คือ รอยยิ้มนะฮะของผู้ที่เข้าใจโลก หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเข้าไปดูพระพุทธรูปนะฮะจะเห็นเลยนะฮะว่าแทบจะทุกองค์เลยนะครับจะมีพระพักตร์ที่ยิ้มนะฮะแล้วก็มีความอ่อนโยนนะฮะมีใบหน้าที่อ่อนโยนซึ่งสิ่งนี้นะฮะก็เป็นปริศนาธรรมเหมือนกันที่เขาบอกว่าพระโอษฐ์หรือว่าปากที่ยิ้มแย้มอยู่เสมอเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่รักสรรพสิ่งรักโลกแล้วก็เข้าใจความจริงของโลกนะฮะความจริงของโลกที่ว่าเนี่ยก็คือว่าโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนนะฮะโลกนี้ไม่มีอะไรที่คงทนถาวรและสุดท้ายก็คือโลกนี้เนี่ยไม่มีอะไรที่เป็นของเราอย่างแท้จริง ทุกสิ่งย่อมเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา นอกจากนั้นความสุขแล้วก็ความทุกข์เนี่ยมันยังเป็นของคู่กันเสมอ เพราะฉะนั้นผู้ที่เข้าใจความจริงนะฮะก็จะสามารถสงบนิ่งอยู่ได้ในธรรมชาติของสรรพสิ่งนี้นะฮะไม่วิ่งตามกระแสโลกจนเหนื่อยแล้วเราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเบิกบานใจท่ามกลางทุกพายุนะฮะทุกปัญหาที่โหมกระหน่ำมาเพราะว่าเราเนี่ยเข้าใจในทุกสรรพสิ่งอย่างที่บอกไป นอกจากนั้นนะฮะรอยยิ้มของพระพุทธรูปเขาบอกว่ายังเป็นรอยยิ้มของผู้ที่ถ่อมตนนะฮะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็เข้าใจความยิ่งใหญ่แล้วก็คุณค่าของความเป็นมนุษย์รู้ว่าแม้ตัวเองจะเป็นเพียงเศษผงฝุ่นธุลีในจักรวาลนะแต่ว่าก็เป็นเศษผงธุลีที่สามารถเข้าใจความจริงของจักรวาลได้จึงเป็นทั้งสิ่งที่พิเศษแล้วก็ไม่พิเศษในเวลาเดียวกัน นั่นก็เป็นเรื่องราวนะฮะจากพระพุทธรูปนะฮะเป็นเรื่องเล่าจากพระประธานที่อยู่ในอุโบสถนะฮะที่เราเนี่ยปกติแล้วไปกราบไปไหว้นะครับแต่เราอาจจะไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อนนะฮะว่าพระพักตร์นะฮะหรือว่าพระเศียรของพระพุทธรูปเหล่านี้นะครับกำลังบอกนะฮะกำลังสอนปริศนาธรรมอะไรบางอย่างให้กับเราเพราะฉะนั้นนะฮะวันนี้หรือว่าในวันข้างหน้านะฮะถ้าเกิดว่าเราได้มีโอกาสเข้าไปในวัดนะครับลองเพ่งลองพิจารณานะฮะว่าพระพักตร์ของพระพุทธรูปเป็นเหมือนอย่างที่ผมนะฮะหรือว่าคุณขุนเขาเนี่ยเขาเล่าให้ฟังหรือเปล่าและเรานะฮะพร้อมที่จะรับปริศนาธรรมเหล่านี้นะฮะมาปรับใช้กับชีวิตของเรามากน้อยแค่ไหนแต่ผมว่าถ้าเป็นไปได้นะฮะก็สามารถที่จะปรับมาใช้ทั้งหมดทั้ง5ข้อได้เลยนะฮะเพราะว่าก็เป็นมงคลกับชีวิตของเราหวังว่าทุกคนนะฮะจะสามารถยิ้มรับนะฮะแล้วก็สามารถที่จะมีสติปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆอย่างที่พระพุทธรูปกำลังให้โอวาทสอนเราอยู่ทุกๆวันครับ และปิดท้ายวันนี้ด้วยโคดดีโคดโดนซึ่งเป็นพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่าอัตนาโจทยัตตานังซึ่งแปลเป็นกลอนได้ว่า จงเตือนตนของตนให้พ้นผิด ตนเตือนจิตตนได้ใครจะเหมือนตนเตือนตนไม่ได้ใครจะเตือนตนแชเชือนรีบเตือนตนให้พ้นภัย อย่าลืมกลับมาเอาดีเข้าตัวกันได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์พร้อมกด subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟังรวมถึงกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย สุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพวกเราทุกคน สวัสดีครับ
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.